เฮ้ยหลายใบเอาใบเดียว
พี่แตงเอาเป็นอะไร
อันนี้เอาเป็น
นี่ชัยรัตน์วิริยกิจ อันนี้ของพ่อ
เป็นเตาไหม ก็
เตา
เตาปิ้งย่างค่ะ เป็น
ย่างขอใกล้ๆหน่อย
ใช่ค่ะ ชัยรัตน์วิริยกิจ
ชัยรัตน์วิริยกิจนะคะ ได้เป็นเตาย่างไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณช้างมาจากไหนนะคะ
มาเนี่ยหนาเลย
มนัสพุทธสอน
มนัสพุทธสอนค่ะ
โอ้ น่าอยากได้อันนี้
ยินดีด้วยนะคะ รุ่งทิวาชัยราชนะคะ ได้เป็นหม้ออบลมร้อนไปนี่นะคะ อยู่ไหม
ใช่
หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ครบถ้วน ถ่ายภาพนิดนึง ขอแคปภาพหน่อย โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เรียบร้อย ยินดีด้วยนะคะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead. I got you skinny dipping deep inside my head.